I kan person.
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
Kolla där.
Mom, what godis?
Min Pontina. En Pontian.
Yeah.
ไปรับลูกมาแล้วแล้วก็ไปซื้อของมาด้วย ซื้อน้ำยูสมาไว้ไว้น้ำเนาะจ้ะเนาะ
Drink.
โอ้ยเล็กน้อยก็ได้พิซซ่า อันนี้เป็นพิซซ่าเอ่อชิ้นเล็กนะจ๊ะมันจะเป็นวงกลม
Pizza Marin.
นี่จ้ะ
Pizza Marin.
ซื้อนม
Yeah.
En mjölk.
นมไว้เด็กน้อยกินกับอัน คอร์นเฟลกยามมื้อเช้า
Can I go this? Uh-oh. Can I go this?
Nu ska mamma visa videon vad vi har köpt, Evelina.
Oh.
ไปซื้อไข่มาด้วย
What?
ไข่เนาะจ้ะไข่อับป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 ับ
It's egg.
อืมโยเกิร์ตดิ
Hydra.
Go get.
โน
Dino.
Bingo.
พอปริกา
No, nine.
ไหนโดนัทวสันโอ้นี่จ้ะ
Gaga.
พอปริกาเขาเรียกอย่างพริกเอ่อพริกหวานบ่จ้ะนี่สี่สี่ลูกกับหนึ่งโลเนาะจ้ะเนาะอะไรเก้าร้อยห้าสิบกับเกือบหนึ่งโลจ้ะเก้าร้อยห้าสิบกรัม
Yeah. Godis?
ไหน
Huh? What?
คือไฟรายของ
Bye.
เล็กน้อยเขามักกินแบบอันเส้น บางๆนี่จ้ะ
Uh, and I also got this.
Jättemörk.
อืมก็ไปซื้อแฟลชฟิเลียมาเนาะจ้ะเนาะนี่เนาะ
Is that?
น้ำหมู โอ้ย den ska vi inte äta nu. หลังจากนั้นก็บ่มีหยังมีแต่ขนมในนี่ล่ะจ้ะมามาก็ใส่สวัสดีท่านผู้ชมก่อน
Can I see
Person.
go
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมั
สวัสดีคร บ
เอ้ยนางเศร้าเนยยาว
Mama,
Min ponta är väldigt
can I see the
สนอ
Oh.
köpa.
อ๋อ
En pont
ติดตามท่านผู้ชมได้
äh, pan
เพิ่งเขามาบ้านจ้ะ
person det min ponta. Oh. Mm.
เล็กหน่อยดีใจแม่ไปฮับก็ไปไปรับแล้วบอกว่า
Big small.
อันมามาไปช้อปปิ้งมาสั่นก็เลยแวะไปซื้อ
Big.
ของอยู่ซูเปอร์มาร์เก็ตเลยเนาะจ้ะเอามาไว้ถ้ากินจ้ะมื้ออื่นมื้อฮื้ออหย่างก็ว่ากันไปเนาะจ้ะ
Mm.
โอ้ย
I want to turn.
กินน้ำกินยาก่อนพี่น้องเบิ่งเด็กหน่อยไปน้ำเด้อจ้ะเด้อ
Four.
Mamma.
แม่กินยาก่อนลูก
Imagine the dog. What's inside?
Mm.
Mama, what's inside? Uh, Mama, what's inside there?
Danny.
Elena godis.
Nej, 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 nej. Ingen godisar. Där, ni kan äta varsin yoghurt om ni vill. Gå upp nu.
Smakis.
Ät era yoghurt om ni vill.
Oh. Oh. Oh.
เปิดได้ปะเปิดได้แม่เปิดให้
Oh.
สวัสดีท่านผู้ชมยังลูก
White person.
อืมโยเกิร์ตอ่ะมันหัวอะไรดันดอเลนเลนซาลีนาเอ้ยล่ะอ่ะทักทัก
Tata.
อืมโยเกิร์ตแบบดูดเอาเลยจ้ะพี่น้องซื้อแบบนี้ก็ดีมันแบบว่าพกติดตัวได้ง่ายจะไปใส่มาใส่ยังสีนะ
Mama.
แม่เก็บขออนุญาตเก็บไข่ก่อนจ้ะเดี๋ยวเด็กหน่อยทำแตกโอ้ยห้องเพลงความแบบนี้เอา
Nene.
อารมณ์ดี
Tita.
อืมแม่นั่งนั่งด้วยลูก
Nene, Tita. Tita.
โอ้ยนั่งเศร้าเมื่อยก่อนพี่น้องปวดหลังคักมือนี่
Kolla där.
โอ้ไป
Oh.
ไปสตูนเฮาละไปซื้อของมาจ้ะเนาะหลังจากเลิกเรียนแบกของขึ้นเนินนะนะจับลูกจับเต่าพร้อมละย่ามไปซื้อของในร้านผู้นึงไปอีกทางนึงผู้นึงไปข้างนึงบัดนี้ตามหาลูกอีกในร้านโอ้ยต้องรถเข็นพร้อมเนาะ
Nene, Tita.
อืมโยเกิร์ตกินเลยลูกไม่มีวิตามินนะลูก
Ah, Nene, Nene.
ใครแน่ขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนนะจ๊ะ
Nene.
การบ้านกับการการเรียนโอเคมากเลยจ้ะเมื่อยพี่น้องเดี๋ยวหนูสิได้พักผ่อนอยู่มื้อนี้แบบโอ้ยทั้งอยากกินแบบคือจังอยากกินตำบักหุ่งอยากกินอย่างใดอย่างหนึ่งแบบเผ็ดๆน่ะเนาะ
Uh-oh. Uh, oh.
หรือสิตำแครอทใส่ขนมจีนบ่
Mama, a mother duck, mother cat.
เดินอ้อมพี่น้องเดินอ้อมยามมื้อเช้าก็อ้อมไปพุ่นก็อ้อมจากทางพี่แล้วก็อ้อมมาพี่ไปรับลูกแล้วก็อ้อมไปซื้อของในห้างอีกแล้วก็อ้อมกลับ <laughs> อ้อมอยู่เมืองเจ้าของอ่ะพี่น้องอืมดีแล้วล่ะยามเฮาเดินได้เนาะจ้ะ
Nene, Tita.
Dino
เนาะ
Ah.
slut.
Nej, du måste trycka under. กดข้างล่างลูก
Tia. Nej, Titta och så.
มันมีอย่างไงนี่
Och så. Oj.
Ligga under. มีวิตามินดี แคลเซียม โปรตีน อืม อืม มีแต่ของดี
Det köpa där.
ๆอืม
Köpa där.
อ่าเออนี่หก ชั่วโมงพี่น้อง
Nej, nej, titta.
อยู่ข้างนอกได้หกชั่วโมงถ้าเขายังบ่ทันได้เปิดเนาะจ้ะเนาะนี่เอาพกติดตัวได้ ถ้าไปไสมาไสนำเด็กน้อยจั่งซี้ก็ซื้อแบบจั่งซี้นะมันก็นี่บ่เก็บกะพร้อมกินแล้วก็พับอย่างเดียวนี่ก็ทิ้งนี่นี่ แต่อันนี้มันขายเขาขายเท่าใดเอ่อถุงละเก้าโคนถุงละเก้าโคนแต่ก็เหมาะอยู่คุ้มอยู่เพราะเด็กน้อยเขาจะได้ดูดกินเองเนาะจ้ะเนาะนะเออปั๊บปั๊บปั๊บ
Boo.
Du får dricka det där.
Uh,
อืม
uh, um.
ทั้งกินทั้งเล่น Men Vin, är du trött idag? อีหลาบอกกับท่านผู้ชม är du trött?
Uh, Tumble.
Är du trött? Are you tired?
Mm. Wake
Är du trött?
up. Wake up.
Wake up. ตื่นแม่ว่าสั่นบอกแม่ตื่นแม่
Där, mamma.
หัวขวนแม่อีกลีน่า are you tired? อืมปวดนั่นร้อยจับนมแม่แล้ว โอ้ย ลูกก็เลย
Mm.
นอนกอดแม่เสมอละทั้ง
Mm.
ลูกผู้ชายลูกผู้หญิงพี่น้อง
Uh-oh. Ah.
อือ Elina trött idag?
Kolla där, mamma.
Ja.
Kolla där.
Ja, mamma kollar ju då.
Det.
Ska vi, ska vi säga hej då till ท่านผู้ชม
Hej då.
Hej då!
แม่ตายเขามาบ้านกับลูกแล้วเด้อจ้าจังใดกะดูแลกันเด้อจ้าเด้อบ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะลีน่าสวัสดีค่ะ
ไปครับ
อืม